สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ อุ๋ยจะมาทำไข่เค็มแบบแห้งนะคะ เป็นไข่เค็มที่แบบไม่ต้องแช่ในน้ำเกลือค่ะ มาดูกันค่ะวิธีทำ วันนี้อุ๋ยใช้ทั้งไข่ไก่แล้วก็ไข่เป็ดนะคะ อันนี้ไข่เป็ดสวีเดนนะคะ มันจะเป็นลูกออกสีน้ำตาลน้ำตาล เห็นไหม ออกนวลๆหน่อยนะคะ แต่ลื่นมากเลยค่ะ ลื่น อันนี้ไข่ที่บ้านเองนะคะ เป็ดเลี้ยงเองมันก็จะเราไม่ได้ล้างนะคะ เพราะว่าถ้าเราล้างเนี่ยมันจะเก็บได้ไม่นานเนาะ เวลาเราจะกินเราจะใช้เราถึงมาล้างนะคะ นี่เป็นไข่ไก่นะ ไข่ไก่นี่สีขาว ค่ะ เดี๋ยวจะล้างไข่ก่อนนะคะ แล้วก็มาล้างไข่ก่อนนะคะ เบาๆนะคะ เดี๋ยวไข่แตก สิ่งที่ต้องใช้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำส้มสายชูนะคะ อันนี้ใช้ apple cider vinegar นะคะ เพราะว่าเราก็จะได้สารอาหารหรือได้วิตามินจาก apple cider ไปด้วยนะคะ เอาไข่นะคะที่ล้างแล้วแช่ลงไปเลยค่ะ ใส่ระวังระวังนะคะ เดี๋ยวแตก ให้น้ำส้มท่วมไข่นะคะ แล้วทิ้งไว้นะคะสำหรับไข่ไก่ 5 นาที แต่ถ้าเป็นไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดมันจะหนากว่าและลูกใหญ่กว่า ให้ทิ้งไว้ 10 นาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่เกลือป่น เทลงไปเลยค่ะ ค่อนข้างที่จะต้องใช้เกลือเยอะหน่อยนะคะ เกลือแบบมีไอโอดีน Finsalt med jod ตัวเนี้ยยศแปลว่าไอโอดีน เมื่อ แช่น้ำส้มสายชูทิ้งไว้ได้ 5 นาทีแล้วนะคะสำหรับไข่ไก่ จะสังเกตนะคะว่าเป็นฟองๆเขาขึ้นมาเลยนะคะ ไม่ต้องล้างนะคะ หยิบขึ้นมาเลย แต่ก็ให้ เขย่าเขย่าให้สะเด็ดน้ำหน่อยก็ได้นะคะ เอาขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เอามากลิ้งกลิ้งบน เกลือ แค่นี้เองค่ะ นี่ กลิ้งกลิ้งกลิ้ง เกลือมันก็จะติดกับไข่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาเรียงใส่กล่อง ไว้แบบนี้ ลูกต่อไปนะคะ ให้น้ำมันหยดออกนิดหน่อยนะคะ ไม่งั้นเกลือมันจะแฉะนะ กลิ้งลงเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องทำอะไร แค่นี้นะคะ เห็นไหม แล้วก็เรียง น้ำส้มสายชูเนี่ยค่ะ จะทำให้ไข่ เปลือกไข่บางนะคะ แล้วก็ทำให้ รูขุมขนที่อยู่กับเปลือกไข่อะค่ะ มันเปิดออกนะคะทำให้เกลือซึมเข้าไปได้ บางอันก็จะเป็นเมือกเมือกนะคะ เหมือนแบบ เมือกเมือกจากเปลือกไข่อะค่ะ เปลือกไข่มันจะลอกออกนะคะ เป็นเมือกเมือกสีน้ำตาลน้ำตาลนะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ปกตินะ นี่ เรียงไข่นะคะ ใส่ไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝา เก็บไว้ในที่มืดนะคะ ไข่ไก่นะคะ ใช้เวลา หมัก ใช้เวลาทำเนี่ย 7 วันนะคะ ส่วนไข่เป็ด 10 วันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไข่ที่ดองไว้นะคะ ก็ครบ 7 วันแล้วนะคะ อันนี้คือไข่ไก่ ที่ดองนะ เป็ดไว้ อันนี้เป็นไข่เป็ดนะคะ ข้างล่างจะมีเป็นน้ำๆหน่อยหนึ่งนะ เห็นไหม นี่จะเป็นสีเนี่ยค่ะ ก็คือเปลือกเขาลอกนะคะ เปลือกของไข่ เมือกเมือกที่เคลือบ ไข่อยู่อะค่ะ มันลอกออกเนาะ ไข่เป็ดยังกินไม่ได้นะคะ ต้องรออีก3 วัน เพราะไข่เป็ดเปลือกมันหนาแล้วก็ลูกใหญ่กว่านะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาต้มไข่ไก่กันค่ะ ล้างไข่นะคะ แล้วก็ใส่หม้อต้ม เบาๆนะคะ เดี๋ยวไข่แตก
ใส่ได้เยอะเลย แล้วเราก็จะไปต้มนะคะ พอหรือยังไข่ ต้มเป็นเวลา 8 นาทีนะคะ
อันนี้เป็นไข่เป็ดนะคะ จะลูกใหญ่กว่าไข่ไก่หน่อยเนาะ นี่เป็นเมือกมันนะคะ เป็นเมือกไข่ ลูกมาละหิว ครบ10วันแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปต้มกัน เมือกนี่มันเป็นเปลือกไข่นะคะ เวลามันโดน เวลาเปลือกไข่โดน น้ำส้มสายชู เปลือกเขาก็จะลอกนะ ไม่ได้ว่ามีอันตรายอะไรนะคะ เขาแค่ล้างออกเนาะ แล้วก็ไปต้ม
Jag hittar inte vilken det är som är
ใส่หม้อต้ม
likadana.